เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถอเนกประสงค์ Toyota ราคาหลักหมื่นท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกใช้ครับคันนี้ Toyota อแวนซ่าครับปี 2004 ขายเพียง 59,000 บาทนั่นเอง ดีกว่าขี่มอเตอร์ไซค์ครับ ขับเที่ยวขับใช้งาน เดินทางไกลข้ามภาคข้ามจังหวัดได้สบาย ขับกลับบ้านปีใหม่สวยๆเลย ไปกันได้ทั้งครอบครัวครับ นั่งสบายใส่ของได้เยอะด้วยหลังคาสูงไม่อึดอัด 59,000 บาทนั่นเองสุดคุ้มครับเกียร์ออโต้เลยครับ เครื่องเกียร์ดี สีเดิมๆครับ ยังโอเคยังสวย ตัวรถขับใช้งานได้เลย เบาะเดิมฟูๆ ตามรูปนะครับ ไม่ขาดไม่แฟบเบาะหลังนี่พับเรียบปรับนอนได้ครับ นอนกันสบายได้เลย ถึงกระโปรงหลังเลย พื้นที่กว้างๆครับ สามารถเสริมเป็น 3 แถวได้นะครับเบาะเสริมนั่งเป็น 3 แถวได้ คุ้มค่ามากครับ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวเอง นัดหมายกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิป ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยนะครับ รอยพับรอยอาร์คซอกมุมยังอยู่ครบ ไม่มีรอยชนหนัก 59,000 บาทนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ